สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับเดินหน้าประเทศไทยกับผมบัญชาชุมชัยเวชนะครับวันนี้เรื่องราวที่น่าสนใจที่เราจะมาเดินหน้าประเทศไทยด้วยกันก็คือเดินหน้าพัฒนาความร่วมมือเศรษฐกิจอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขงที่เรียกกันว่า Greater แม่โขง Sub-Region GMS เฉพาะจุดนี้เนี่ยมี 6 ประเทศสำคัญครับและ 6 ประเทศสำคัญตรงนี้ถ้าจะดูข้อมูลแล้วก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจทีเดียวว่าทำไมเป็น เขตเศรษฐกิจที่น่าสนใจมีประชากร 326 ล้านคน 60% ตรงนี้อยู่ในภาคการเกษตรครับและ 6 ประเทศตรงนี้มีอัตราการเฉลี่ยการเติบโต GDP ประมาณ 6.5% ด้วยซ้ำ มูลค่าเศรษฐกิจเฉพาะ 6 ประเทศตรงนี้ 130 ล้าน US ดอลลาร์และที่สำคัญก็คือถ้าจะมองภาคการท่องเที่ยวก็จะมีจำนวนนักท่องเที่ยวประมาณ 45 ล้านคนแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับภูมิภาคของ GMS ตรงนี้นี่นะครับก็เพราะว่าเรากำลังจะมีการประชุมผู้นำสุดยอดของภูมิภาคแห่งนี้จัดขึ้นในประเทศไทยเป็นเจ้าภาพวันนั้นจะมีระดับผู้นำซึ่งก็คือนายกรัฐมนตรีของทั้ง 5 ประเทศรวมทั้งบ้านเราอีกหนึ่งประเทศก็คือ 6 ท่านเนี่ยมาที่เมืองไทยที่กรุงเทพมหานครแต่การจัดประชุมตรงนี้ถือว่ามีนัยสำคัญนะครับเพราะว่าจะเป็นการพูดคุยการพัฒนาในลุ่มแม่น้ำโขงของทั้ง 6 ประเทศนี้ที่ทำมาเป็นอย่างไรจะทำต่อเป็นอย่างไรการประชุมย่อยที่จะคู่ขนานกันจะเกิดอะไรขึ้นวันนี้ผมจึงได้เรียนเชิญทั้งสองท่านซึ่งจะมีส่วนเกี่ยวข้องในการประชุมที่จะเกิดขึ้นในเมืองไทยนะครับซึ่งท่านแรกก็คือคุณอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์ท่านเป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมและก็ยังเป็นเลขาธิการสภาพัฒน์ส่วนอีกท่านหนึ่งก็เป็นจากภาคเอกชนซึ่งก็คือคุณอิสระว่องกุศลกิจประธานคณะกรรมการร่วมภาคเอกชน3สถาบันหรือว่ากกร.และท่านยังเป็นประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยสวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับที่การประชุมครั้งนี้ไทยเป็นเจ้าภาพในปีนี้
ครับ ครับ
เรามองภาพรวมของการจัดครั้งนี้ว่าทำไมไทยจึงเป็นเจ้าภาพและมีความสำคัญยังไงกับ6ประเทศรวมทั้งไทยด้วยครับ
ครับเรื่องเราเป็นเจ้าภาพนี่ก็ได้ตกลงกันมา3ปีนะครับปกติ3ปีนั้นผู้นำก็จะเจอกันครั้งหนึ่ง
ครับ
เพื่อที่จะ ติดตามความก้าวหน้าของการทำงานของประเทศสมาชิกทั้ง6 ประเทศ
ครับ อ่าฮะ
แล้วก็ดูในเรื่องของว่าในระยะต่อไปนั้นเราควรจะทำอะไรบ้างนะครับซึ่งต้องเรียนว่าในกรอบความร่วมมืออนุภาคลุ่มแม่น้ำโขงเนี่ย6ประเทศตรงนี้เราร่วมมือกันมา20 ปีแล้วตั้งแต่ปี 2535 ฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยในตั้งแต่ที่เราเริ่มทำงานกันมาเนี่ยก็เริ่มจากในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานนะที่ปัจจุบันนี้เรารู้จักในเรื่องของระเบียงเศรษฐกิจตะวันออกตะวันตก
ไม่น้อยนะฮะ ใช่
เหนือใต้อะไรพวกนี้เริ่มมา 20 ปีแล้วนะครับเราก็ตกลงกันว่า
ครับ
3 ปีเจอกันครั้งหนึ่งในรอบนี้เราเป็นเจ้าภาพท่านนายกเป็นเจ้าภาพในนามของรัฐบาลไทยเพราะฉะนั้นผู้นำของทั้ง
อ่าฮะ
6 ประเทศนี้มาร่วมกันประชุมครั้งนี้ครบหมดครับ
ครับซึ่งจริงๆผมเชื่อว่าประชาชนหลายคนอาจไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าที่คุยกัน6ประเทศเนี่ยจริงๆเกิดก่อน AEC ด้วยซ้ำไปนะ
เกิดก่อนเลยครับเกิดก่อน
เดี๋ยวนะฮะ
เพราะว่าทำงานกลุ่มเล็กนี่จะทำงานได้เร็วกว่าเพราะเพียง6คนแค่นั้นเอง
ใช่ ถูกแต่ในความที่มีการประชุมครั้งนี้เกิดขึ้นผมเชื่อว่าหลายคนคาดหวังไว้สูงเหมือนกันว่าไทยเป็นเจ้าภาพ2ปีหน้าก็จะเป็น AEC และใน 6 ประเทศนี้จริงๆก็อยู่ในแพลตฟอร์มหรือรูปแบบของ AEC plus 6 ด้วย
ใช่ครับ
มันมีความเหมือนหรือแตกต่างในแง่ของผลจากการประชุมครั้งนี้ที่เราคาดหวังกันยังไงครับ
คือประการที่หนึ่งนะครับขอเรียนว่าความร่วมมือ 6 ประเทศนั้นเนี่ยจะแตกต่างจาก <coughs> อาเซียน
ใช่
จะเน้นในเรื่องของกฎกติกาที่มีลายลักษณ์อักษร
ถูกครับ
คล้ายๆว่ามีกฎหมาย
อ่าฮะ
ที่จะต้องปฏิบัติร่วมกัน
ครับ
แต่ 6 ประเทศนี่แม่น้ำโขงนี่ไม่มีกฎบัตรอะไรทั้งสิ้น
อืม
เป็นผู้นำเนี่ยมาคุยกันถ้าเห็นร่วมกันปั๊บก็กลับไปทำงาน
โอ
นะครับยกตัว้อย่างเช่นสมมติว่าเราเริ่มจากในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐานการเชื่อมโยงในเรื่องของถนนระหว่างประเทศ
ใช่
เมื่อ 20 ปีที่ผ่านมานั้นเนี่ยเราก็บอกว่า ตะวันออกตะวันตกนะเหนือใต้นะขณะนั้นเรามี2ระเบียง
ใช่ครับ
นะครับพอตกลงได้อย่างนี้ปั๊บเราเองประเทศไทยนะเราก็มาทำเส้นทางภายในประเทศตั้งแต่แม่สอดไปจนถึงมุกดาหาร
มุกดาหาร
ครับพอจุดระหว่างมุกดาหารข้ามไปลาวตรงนี้อ้าวมาคุยกันละ
อ๋อ
ไทยกับลาว
ครับ
ไทยกับลาวคุยกันว่าจะสร้างสะพานเพื่อให้เส้นทางตรงนี้มันสมบูรณ์ได้ยังไงนะครับในเวลาเดียวกันลาวเองก็ต้องคุยกับเวียดนามเพราะว่าจะมีเส้นจากชายแดนที่ลาวบาวแล้วต่อไปที่เมืองท่าเรือของเวียดนาม
เวียดนาม
เพราะฉะนั้น ถนนภายในลาวเองลาวก็ต้องพิจารณาเองว่า
อ๋อ
จะเอาเงินที่ไหนมาก่อสร้างใช้เงินงบประมาณหรือว่าจะใช้เงินกู้สุดท้ายก็คือว่าใช้เงินกู้ภายในเงินกู้จากธนาคารพัฒนาเอเชีย
อ่าฮะ
ส่วนสะพานนั้นเนี่ยเป็นสะพานแรกที่เรียกว่าเป็นสะพานที่2นะครับสะพานที่1นั้นคือหนองคาย
ใช่ครับ
สะพานที่2เป็นเรื่องของมุกดาหารสวรรณเขต
ถูกครับ
อันนี้ก็ไทยกับลาวก็กู้กันคนละครึ่งนะครับอันนี้เป็นความร่วมมือไม่ได้มีข้อสัญญาอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าถ้าเห็นร่วมกันแล้วเนี่ยก็กลับมาพัฒนา
ใช่ อ๋อ ในแง่ของภาคเอกชนซึ่งแน่นอนครับว่าคุณอิสระก็จะร่วมในงานนี้ด้วย
ครับ
ความคาดหวังว่าแผนงานร่วมมือทั้งหมดของอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง6ประเทศที่ทำมาและจะใช้เวทีนี้ในการพูดคุย
ครับ ครับ
เอกชนตั้งความหวังและคาดหวังยังไงครับ
ครับคือในอดีตเนี่ยนะครับ เราต้องยอมรับว่าเมื่อเรามองย้อนไปเนี่ยนะครับในอดีตเนี่ยอาจจะมีความร่วมมือที่ยังมีความติดขัดอยู่บ้างเพราะบางประเทศเนี่ยเขายังไม่ได้เปิดประเทศนะครับ
ถูก
แล้วก็ยังไม่ได้มีเศรษฐกิจที่จะเจริญ ในระดับหนึ่งนะครับปัจจุบันนี้จะเป็นสปป.ลาวก็ดีหรือว่าทาง สหภาพพม่าเนี่ย
ครับ
เขามีศักยภาพสูงมากนะครับแล้วก็ภาคเอกชนเขาเนี่ยก็เข้มแข็งขึ้น
ใช่ อ่าฮะ
เพราะฉะนั้นการที่เรามองต่อไปเนี่ยการร่วมมือระหว่างภาคเอกชนด้วยกันเนี่ยนะครับโดยเฉพาะทาง สหภาพพม่าเนี่ยเราร่วมมือกันแข็งแรงมากนะครับก็คิดว่าต่อ
ครับ
จากนี้ไปนะครับการร่วมมือกันในการขับเคลื่อนนะครับตามร่วมกับทางนโยบายที่ภาครัฐเองจะต้องเปิด ต่างๆเนี่ย เกี่ยวกับกฎเกณฑ์ต่างๆทั้งหลายหรือว่าความเชื่อมโยงที่จะเกิดขึ้นระหว่างประเทศเนี่ยผมคิดว่าภาคเอกชนเองก็ต้องเตรียมตัวแล้วก็คิดว่า เราใกล้ชิดกันพอสมควรนะฮะในจุดนี้เนี่ยผมคิดว่าผมก็หวังไว้สูงพอสมควรนะครับนะครับ
ครับ ซึ่งการประชุมในครั้งนี้เนี่ยมันมีการประชุมกลุ่มย่อยที่คู่ขนานกับเวทีใหญ่ การประชุมกลุ่มย่อยที่เอกชนจะต้องเข้าไปมีบทบาทสำคัญเนี่ยอันนี้คุณอิสระคาดหวังยังไงประชุมอะไรกัน
ครับ ครับเราก็ประชุมในเรื่องของความร่วมมือนะครับในเรื่องของการสร้าง ในยกตัวอย่างว่ามันมี9สาขาเนี่ยนะครับ
ใช่
ที่เราจะต้องร่วมมือกันนะครับเรื่องตั้งแต่พลังงานนะครับความมั่นคงในเรื่องของพลังงานร่วมกันเนี่ยนะครับในเรื่องของการท่องเที่ยวซึ่งตอนนี้เดี๋ยวผมจะเรียนว่าการท่องเที่ยวเนี่ยจะเป็นบทบาทที่สำคัญมากกว่าในอดีตที่ผ่านมาเพ้ราะถนนเราเชื่อมโยงแล้ว
พลังงาน โอ ใช่ฮะ
นะครับแล้วก็ความกฎระเบียบต่างๆเนี่ยมันผ่อนปรนไปมากแล้ว
ถูกครับ
นะครับเรื่องของ single visa อย่างเงี้ยนะครับแล้วก็เรื่อง ของคมนาคมนะครับ
คมนาคม
คมนาคมนะครับเรื่องของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ซึ่งประเทศเราเนี่ยน่าจะเป็นหลักณเวลานี้นะครับเรามีความพร้อมมีสถาบันเขาเรียกว่าสถาบันแม่โขงนะ
ใช่
ที่อยู่ที่แม่น้ำโขงเนี่ยนะครับที่อยู่ที่ขอนแก่นมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับ
ครับ
ก็ผมคิดว่าเราเนี่ยน่าจะเป็นหลักที่จะไปเชื่อมโยงแล้วก็ สามารถที่จะทำให้ในภูมิภาคนี้เนี่ยมัน ผมว่า ความร่วมมือกันจะดีขึ้นมากนะครับครับ
ถ้าโดยส่วนตัวคุณอิสระคิดว่าเวลาเอกชนทำการค้ากันใน6ประเทศลุ่มแม่น้ำโขงเนี่ยเราก็เป็นที่ทราบกันดีฮะอาจจะเป็นข้อจำกัดตัวบทกฎหมาย
ครับ
ศักยภาพที่ตั้งแต่ละประเทศหรือแม้แต่บางทีสภาวะภูมิอากาศอะไรต่างๆที่เป็นปัญหา
ครับครับครับ
เรากะใช้เวทีนี้ในการทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันประสานกันไร้ปัญหาขอบเขตข้อจำกัดเลยไหมฮะ
ครับ ครับครับ ครับ ก็ บางทีเนี่ยภาครัฐเขาตกลงกันแล้วนะครับแต่ภาคปฏิบัติมันยังไม่ได้นะครับ
นั่นสิ ไม่ได้ ครับ
แล้วอันนี้ก็เป็นหน้าที่ภาคเอกชนต้องมา address ในเรื่องรายละเอียด
อ๋อ
นะครับรายละเอียดเช่นการข้ามแดนเนี่ยนะจะเป็น
ฮะ
one stop service ได้ยังไงคือบางทีเนี่ยเราตกลงกันแล้วภาครัฐบอกโอเค
ใช่
one stop แต่ว่าฝั่งนี้ก็ยังเหมือนเดิม
ยังเหมือนเดิม
ฝั่งนู้นเขาก็ยังเก็บเหมือนต้อง inspection เหมือนเดิมอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นมันถ้าจะไปอีกประเทศหนึ่งเนี่ยมันก็จะไปเจอด่านอีกด่านหนึ่งเพราะฉะนั้นไอ้ความตรงเนี้ยที่เราจะให้มันผ่านสะดวกเนี่ยนะครับ
ถูก ใช่ อ่าฮะ
เราจะเสนออย่างไรเนี่ยอันนี้คือหน้าที่ของภาคเอกชนต้องไป address ให้ผู้นำเนี่ยแต่ละประเทศว่า ด่านนี้นะมันเกี่ยวกับ2ประเทศหรือด่านนี้มัน3ประเทศ
อ่า อ่า
แล้วก็จะอาจจะต้องคุยกันเพื่อจะหาทางปลดล็อกทีละส่วนไป
ครับ
นะครับ
คุณอาคมครับเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญคือเวลานโยบายคุยไปแต่หลักปฏิบัติเนี่ยมันยังไม่เกิดผลที่ตามมาและบ่อยครั้งก็จะเกิดเวลาที่
ครับ
ล่าช้าพอสมควรนะฮะเรื่องนี้คิดยังไงครับกับการใช้เวทีนี้เพื่อทำให้มันเกิดการทำงานที่คู่กันอย่างเร็วต่างจากอดีต
ครับ คือโดยปกตินะครับถ้าเป็นการประชุมแบบนี้เราเรียกเป็นการประชุมระดับผู้นำ
ผู้นำ
3 ปีครั้งหนึ่งแต่ในระหว่างทุกปีเนี่ยเราจะมีการประชุม2ระดับคือในระดับเจ้าหน้าที่อาวุโส
ครับ
นะครับแล้วก็ในระดับรัฐมนตรีนั้นมีประชุมทุกปีเพราะฉะนั้นคู่ขนานกับของภาคเอกชนด้วยเพราะฉะนั้นภาครัฐเองก็
ครับ
ส่วนหนึ่งก็อย่างที่คุณอิสระว่าเนี่ยภาครัฐตัดสินใจไป
อ่าฮะ
อาจจะไม่ได้ถามด้วยซ้ำไปแต่เวลานี้เนี่ยเราจะทำงานใกล้ชิดตรงที่ว่าเราก็รับฟังความเห็น
ครับ
สิ่งที่เราเห็นตรงกันก็คือว่าถนนเสร็จแต่ถ้ารถข้ามไม่ได้เนี่ยไม่ได้เกิดประโยชน์เลย
แน่นอน
แล้วก็อันที่สองเนี่ยต้องลดเวลาด้วยถ้าข้ามได้แล้วต้องลดเวลา
ถูกครับ
สามต้องลดค่าใช้จ่ายด้วยอันนี้คือสิ่งที่เราเองเนี่ยมันมีข้อตกลงอันหนึ่งใน GMS เนี่ยมีข้อตกลงอันเดียวแค่นั้นเอง ความตกลงว่าด้วยการขนส่งข้ามพรมแดน
ครับ
เป็นอันเดียว ทีนี้ตรงนี้เนี่ยทำยังไงจะให้เกิดขึ้นจริง
อ่าฮะ
นะครับทุกประเทศเนี่ยเขาให้สัตยาบันรับรองแล้วก็ให้สัตยาบันไปหมดของเราก็เช่นเดียวกันเราขาดในเรื่องของการให้สัตยาบัน
โอ้
เหตุผลตรงที่ว่าเราต้องมาออกกฎหมายภายในประเทศเพื่อให้มันสอดคล้องกัน
ถูก
กฎหมายเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อที่จะให้อย่างเช่น สินค้าที่ออกจากประเทศเรานั้นจะไปเวียดนามต้องผ่านลาว
ต้องผ่านลาว
นะครับหรือว่าสินค้าจากมาเลเซียจะไปเวียดนามก็ต้องผ่านเรา
ใช่
ทีนี้ประเทศเราเนี่ยอยู่ตรงกลาง
ถูก
เรากฎหมายที่ผ่านมาเราไม่เคยคิดว่าเราจะเป็นประเทศที่ทางผ่าน
อ๋อใช่
นะครับเหมือนถ้าเป็นสนามบินเนี่ยถ้าสนามบินเนี่ยเรารู้ว่าเอ๊ะทรานสิตนะฮะห้องเปลี่ยนสายการบินอย่างเงี้ย
ถูก ใช่
ทำนองเดียวกันทางบกนี่จะเป็นอย่างนี้เพราะเราต้องมาแก้กฎหมายอันที่สองกฎหมายเนี่ยเพื่อที่จะให้เจ้าหน้าที่ของเราเนี่ยไปตรวจปล่อยสินค้าร่วมกันกับเจ้าหน้าที่ของอีกประเทศหนึ่ง
ครับ ครับ
เพราะนั้นก็จากการตรวจ2ครั้งสินค้าออกไปทีหนึ่งก็ตรวจพอเข้าไปอีกประเทศหนึ่งก็ตรวจตอนนี้เหลือจุดเดียวก็คือไปตรวจที่ปลายทาง
ตัวปลายทาง
นะครับเพราะฉะนั้นก็เราจำเป็นต้องออกกฎหมายเพราะตรงนี้เนี่ยเองก็ได้พูดกันอันที่สองก็คือว่าทำยังไงสินค้ามันไหลลื่นได้เร็ว
ใช่
เราแม้กระทั่งพูดกันในเรื่องของว่า เปิดศุลกากรเนี่ย24 ชั่วโมงนะ
โอ้
อันนี้เราเองนี่มีความพร้อมแต่ว่าประเทศในกลุ่มแม่น้ำโขงเนี่ยเขาอาจจะยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่
เขาอาจจะไม่พร้อม
นะครับอัน
เนี่ยเป็นต้น
นี้เราก็พยายามดูในเรื่องของการแก้ไขกฎระเบียบต่างๆเพื่อให้
ครับ
เกิดความสะดวกเรื่องนี้
ครับ
รวมทั้งในเรื่องของรถโดยสาร
รถโดยสาร
รถโดยสารหรือรถส่วนตัว
ครับ
รถส่วนตัวไม่ค่อยมีปัญหานะครับแต่รถโดยสารนั้นยังมีกำหนดโควต้ากันอยู่นะครับอันนี้ต้อง
ใช่ครับ ใช่
เจรจากัน แต่ท่านนายกก็ตอนที่ไปเยือนประเทศต่างๆในกลุ่มแม่น้ำโขงเนี่ยท่านก็ได้เสนอไอเดียว่า
ครับ
บัดนี้ถนนเสร็จแล้วจะทำยังไงให้มีรถโดยสารระหว่างประเทศ
ระหว่างประเทศ
ขณะนี้เรามีรถวิ่งระหว่างกรุงเทพเวียงจันทร์
ใช่
นะครับกรุงเทพพนมเปญ
ครับ
แต่ทำยังไงจากกรุงเทพเวียงจันทร์ต่อไปฮานอยหรือไปดานังอย่างเงี้ยต่อไปในโลกในอนาคตเนี่ยในอนุภาคลุ่มน้ำโขงตรงนี้จะมีเส้นทางที่นอกจากจะไปเครื่องบินแล้วเนี่ยท่านเราก็ยังไปทางบกได้
ครับ
สิ่งต่างๆเหล่านี้ก็จะช่วยในเรื่องของผู้ที่ประกอบธุรกิจทางด้าน SME แล้วก็เรื่องภาคการท่องเที่ยวด้วยนะครับ
ครับท่านผู้ชมครับนั่นคือทำไม 19 ถึง 20 ธันวาคมจึงถือว่าเป็นหน้าเป็นตาของประเทศไทยโดยเฉพาะใน 6 กลุ่มแม่น้ำโขงที่มีการจัดประชุมเกิดขึ้นครั้งที่ 5 ในกรุงเทพมหานครประเทศไทยนะครับและทั้งหมดนี้ก็คือเดินหน้าประเทศไทยเดินหน้าพัฒนาเศรษฐกิจในอนุภูมิภาคลุ่มแม่น้ำโขง 6 ประเทศติดตามกับเดินหน้าประเทศไทยได้ใหม่สวัสดีครับ